Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
นะครับ ต่อไปกราบพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. นะครับ ต่อไปก็ให้พระท่านลงไปก่อนนะครับ เวียนเทียนนะครับ
โยมเวียนรอบแรก อิติปิโส ภควา จนก็จบรอบไปโยม รอบไปรอบ รอบที่สอง สวากขาโต รอบที่สาม สุปฏิปันโน
ไปโพดไปเวียนเทียน เอาไว้นี่แหละ
รถที่จอดรอบศาลานะครับ ของใครเอาออก ขยับให้หน่อยนะครับ รถที่จอดรอบศาลานี่นะ
ไปเดิน
รอบแรกนะครับ รอบแรกก็กล่าวอิติปิโสนะครับ
ไปเวียนเทียนพี่น้อง
พระพุทธคุณนะครับ รอบที่ก็กล่าวเพื่อระลึกถึงพระธรรมคุณ รอบที่สามก็
เจ๊ เจ๊ ยกแน่ ยกแน่
คุณนะครับ
<laughs> อ้าว นี่น้องข้าวโพดจะไปเวียนเทียนนะคะ ไป ไปเดิน โอ้ย ขาชา
ได้ละกี่บาท
ไปแล้ว ไปนะคะ ไปเวียนเทียน
โทษ โทษ อย่าเดินไกลแม่นะ
น้องข้าวโพดดูดอกไม้เวียนเทียนหน่อย
นะ พี่น้อง พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
นี่ไงขยะ ขยะอยู่ไหน โอ้ย จะไปไกลแม่นะ นู่นนะฝ่ายมึง นะฝ่ายไปละ เวียนเทียนเด้อ ทิ้งขยะในหน้ารถเราอ่ะ มีขยะตรงนี้
รอบแรก
มาล่ะ
ยาไปกวดน้ำ
ป้ามัน
เอาใส่เอาใส่สิล่ะ
ไปยังไง
มาเดินกับป่า เดี๋ยวจะพาทุกคนเวียนเทียนกลางวัน วัดบ้านหนองว่าบ้านเรานะคะ ทุกคน นี่ดอกไม้อำพรพี่น้อง
ข้าวโพดได้ดอก
ข้าวโพดดอกไม้สวยไหมว้าว
แต่มันเอียงมัน
เอา
ของพี่ก็หลุด ไว้
เดี๋ยวจะพาข้าวโพดเวียนเทียนนะวันนี้นะ
รู้ว่านี่หนู
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ไปจุดเทียนนะ
นี่เนี่ยมึงกับปื้อไปแม่ จิ๊บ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 
เดี๋ยวไปจุดเทียนไป
จิ๊บเอาของไปมาดอกนึงมาหลัง โอ้ย เข้าใจเบิร์ด
เนี่ยทำไมเก่าจังเลยคะเนี้ย Hi, say hi.
พี่สาว
Say hi, say hi.
ไปละ นั่นนั่นมึงเห็นว่าเห็นพระอาจารย์บ่
ไปจุดมาเร็วๆเดี๋ยวมาต่อป่าต่อโพดมานี่
อาจารย์น่ะนะอาจารย์เท่านั้นน่ะเร็วๆ ไปกับอาจารย์เท่านั้นน่ะ
โอ้ยโอ้ยใบดอกใบอาจารย์
อาจารย์เจ้าหรอ
ไม่เป็นไรปล่อย
เนี่ยอาจารย์ออก YouTube ลาตีนะ
มันจะโดนมือ
เอ้าว่าติด ว่าติดว่าติดไม่ติดค่ะ
ให้มันถึงเทียนก่อนดิมันยังไม่ถึงเทียน โอ้
เอออาจารย์คอย มันมาอยู่ลมอาจารย์คอย ว่าติดพี่น้องว่าติด
บ่อยู่
บ่อยู่อีหลีแหละอาจารย์
ไม่ให้มันติดให้มันถึงเทียนก่อนดิหรอ
อ้าว
ฉันไม่เอาเพราะว่าฉันมั่นใจว่ามันดับ
ดับ แมนดับ ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้โอ้โอ้คนสิไปกับสิไปพี่น้องคนสิไล่สดกับสิไล่สดวัดบ้านหนองว่าบ้านเรานะคะ ทุกคน ทุกคนอ้าวอ้าวไปค่ะไป
พี่ดอกนี่ล่ะอาจารย์ที่มันจะเสียเดี๋ยว นั่นเห็นบอลนุบาลแล้วมันดับ
ดับแล้วคุณว่า
ไปค่ะทุกคนไปด้วยกันค่ะ
อำพรขอเก็บภาพก่อนนะคะ ทุกคน ขอเก็บภาพก่อนนะคะ
แล้วก็หันได้นี่
ใส่ซะ
ก็หันได้แล้วก็หันกลับหน้าก่อน กลับหน้าก่อนค่ะ จะกลับหน้าแล้ว
หนูขอถือได้ไหม
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ แม่ไลฟ์สด ไม่ จับไม่ตรงไม่นี่ มามา คือกลับกล้องเอาก็ได้กลับหน้ากลับหลังกลับกล้อง
บ่กลับ
กลับกล้องได้
ปิดเสียง
ปิดเสียงทำไม
ไม่ได้ปิด พี่น้อง ไม่ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่บ้านแดงพี่น้อง
โอ้ยอยากกิน
อำพรอยากไลฟ์สดทั้งสองช่องเลยพี่น้อง แต่ว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้อง ขอไลฟ์สดบ้านแดงแล้วกันนะคะ เพราะจะเอายอดชั่วโมงนะคะ ทุกคน บ้านแดงของอำพรยอดชั่วโมงยังไม่ผ่าน ขอกำลังใจในเด้อพี่น้อง ลูกสาว ลูกสาว
เดี๋ยวว่าบางเทียนนะเทียนยังดับเลย
อ้าวแม่นึกว่าเดินกับแม่หนู นี่พี่น้อง ขอยอดชั่วโมงหน่อยนะคะทุกคน วัดบ้านหนองหว้าเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ พี่น้องอบตข่อย
อบตบ้านข่อยพี่น้อง
กี่ไรปานนี้ยังถ่ายเนาะ
อบตบ้านข่อยพี่น้อง
อายคนเด้อกี่ไรก็ได้
จะอายทำไม เขาทำช่อง
หน้าตาเขาพี่
เออ เฮ้ยอบตบ้านข่อยอายพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง บ้านแดงพี่น้องเป็นจังไดแน่ อุ้ยดอกไม้ข่อยพี่น้อง เทียนกับว่าติด มาอยู่หลายคนเลย เปิด
ช่วยหนูด้วย
เอาเอา
เดินดีๆลูกเดินดี ไอ้ตามเพื่อนล่ะลูก
อะไรอะไรสองคนนี้สองคนนี้ ขอสัก3,000 ชั่วโมงนะวันนี้ทุกคน โอเคนะคะทุกคน
ยางถอยหลังไปเลย
สามรอบแล้วเด้อ
ไม่ต้องมาเป่าเป่า เดิน ไม้เธอแหละเขาเวียนเทียนนะจ๊ะ โอ้ยแสบไหลมาแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง อยากไล่บ้าน
เดินดีๆดีคนอื่น เจ๊ นี่ไงที่เปิดงานที่เขาไปประกวด
ใคร